ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ขยันเที่ยวชาแนลเรามาซื้อบอนสีกันนะคะ วันนี้มาตามหาบอนสีกันวันนี้ มาดูบอนสีราคาหลักร้อยกันนะคะ ไปตามมาดูกันค่ะ นี่นะคะ บอนสี อันนี้ชายชลนะคะเนี่ย ชายชลตอนนี้เป็นไม้กระแสมาแรงมากนะคะ ชายชล นี่สวยมาก นี่ชายชลราคาหลักล้านหลักนี้เลยนะคะ อันนี้ ตามราคาเลยนะคะ ที่นี่แพงแพงก็มีถูกก็มีนะคะ เนี่ย ดูอันนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชม ดูต้นนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกอะไรพี่
Double Red ค่ะ
สวยมากเนาะ
Double Red
โอ้โห ตามชื่อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดิสวยมาก ดูชายชลนี่แพงมาก คนเขาเล่นกันอยู่นะคะ ตอนนี้ชายชลนะคะนี่ สวยมากมาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็อย่างสวย <laughs> นี่ อันนี้ต้นไม้ราคาแพงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ราคาดูราคาหลักร้อยนะคะ ท่านผู้ชม นี่สวยมากค่ะดู อันนี้ก็ชายชลเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยดูดิ โอ้โห มันสวยจังเลยค่ะท่านผู้ชม ดู คือตามราคาเลยนะคะ ราคาหลักร้อยก็มีค่ะท่านผู้ชม อยู่ข้างในนะคะ ราคาหลักร้อยตามราคาเลยค่ะ นี่ถูกกว่านี้อีกนะคะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาดูนี้เลยนะคะ สวยมากเขาจะมีเยอะมากชายชลตอนนี้คนเขาเล่นกัน มันเป็นไม้ที่ตอนนี้เนี่ยจะมันจะแพง
เยอะนะของอ่ะวันนี้เอาชายชลมาลงมันก็เลย
หรอ เยอะมากค่ะท่านผู้ชม
เอาชายชลมาลงก็เลยแน่นไปหมดเลยอะค่ะ
อืม นี่มาดูต้นไม้ราคาหลักร้อยนะคะ มาดูบอนสีราคาหลักร้อย อันนี้แปดสิบทุกต้นเลยนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ย แปดสิบบาททุกต้นเลยค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยมาเลือกเอาเลย
แล้วเราเปลี่ยนกระถางต้นไหนอะ
เยอะมาก นี่ค่ะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้ราคาหลัก อันนี้แค่แปดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม ราคาแปดสิบบาท
โอ้
อืม
ใครนะ
ไม่น่าเชื่อว่าบอนสีจับต้องได้เลยนะคะ ราคาไม่แพง มาซื้อเลยนะคะ ที่ร้านนี้อยู่ตรง
พี่เพนมีมี
อ่า ซอยชัยพรวิถีนะคะ เนี่ยก่อนถึงอ่างมาประชันนะคะเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
ได้ได้
เยอะมากแปดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมคะนี่สวยๆเลย
ครับสวัสดีครับ
แปดสิบบาทสวยๆค่ะ มาดูได้เลยนะคะ แปดสิบบาททุกต้นค่ะท่านผู้ชม
แบบนี้เท่าไหร่อะคะ
แปดน่าจะแปดสิบบาทเหมือนกันค่ะ
เนี่ยเหรอ
ค่ะ
เป็นหัวเหมือนกัน
ไอ้ไอ้ต้นเนี้ย อันไอ้ต้นเนี้ยสวย นกกระทาคนเขาเล่นกันอยู่นะคะในต้นนี้
ก็คืออันนี้ปะ
น่าจะใช่ค่ะใช่
เขาบอกว่าถ้าเอาไว้ในร่มมันจะแดงจัด
น่าจะใช่ คนเขาเล่นกันอยู่ แล้วก็เจ้ากรุงไกเซอร์
ไม่เป็นไรเอาไว้เนี่ยแดดอย่างนั้นน่ะ
อันนี้เขาก็เล่นกัน
เนี่ยเนี่ยเธอเนี่ยเนี่ยมันจะแตกอย่างเงี้ยเยอะเยอะเยอะเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชมดู
เหมือนกัน แต่ถ้าเธอจะเอาอย่างนี้ไป
แปดสิบทุกต้น อ่า แสงเงินแสงทองค่ะ
ไหนอะ
อันเนี้ยมันมันเหมือนเป็น เป็นเป็น อันนี้ไม้มงคลนะคะ
อันนั้นเหรอมันไม่ใช่
แสงเงินแสงทอง
มันเหมือนไม้ป่าก้านดำแต่เพาะหัวค่ะ
ไม่ใช่บอนค่ะถ้าบอนมันจะมีหัวแบบนั้นนั่นแหละ
บอลจะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
มันจะแดงๆ
สวย
ค้าขายต้องเอาต้นแบบนี้ใช่ไหม
คล้ายๆอ่ะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกฮกหลงสวยมากค่ะท่านผู้ชม
นั่นนะคะ
อันนี้ก็ราคาหลักร้อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
เนี่ยค่ะตรงนี้ก็มีนะ
ราคาหลักร้อยเหมือนกัน อันอันนี้เท่าไหร่อ่ะเจ๊ กลุ่มนี้
กลุ่มเนี้ยเหรอ
จ้ะ
แปดสิบค่ะ เป็นไม้เพาะหัวมันจะแตกกอ
<laughs> จ้ะ อันนี้
จ้ะ
อันนี้แม่ค้าบอกแปดสิบหมดเลยนะคะ แวะมาซื้อได้เลยแปดสิบ
มันเป็นไม้เพาะหัวมันจะแตกเยอะ
ทุกต้นค่ะไม้พ่อหัวนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่ไม้
ไม้เพาะหัวทั้งหัวเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม้ผ่าหัว มันจะมีหัวใหญ่นะคะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สวยมากค่ะท่านผู้ชม จะมีข้างในอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ
แตกแตกเยอะ อันนั้นไม้เพาะหัว แตก
สตรอเบอรี่นะคะอันนี้
เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้
ดูดิ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เลย
สตรอเบอรี่สามร้อยห้าสิบเองไม่แพงนะคะ อันนี้มิ่งมงคลนะคะ อันนี้รวยล้นฟ้าตามราคาเลยค่ะ อันนี้มิ่งมิ่งมงคล
ถ้าเธอจะเปลี่ยนกระถาง
นี่ท่านผู้ชมคะ
ก็จะหลุดเนี่ยเห็นไหมล่ะมันจะมาแดง
สวยมาก ดูดิ
อ่า แล้วทีนี้เธอก็ไป
ดูแล้ว
ใหญ่เลย
ดู สวยมากค่ะท่านผู้ชม นี่เขามีอยู่ข้างในอีกเยอะเลยนะคะ ที่เขาเอาไว้ในใต้นี้เขาเอาไว้ใต้นี้อีกเยอะเลย สวัสดีท่านผู้ชม
แต่ว่าเดี๋ยวมัน
เยอะมากค่ะ สวยๆทุกต้นเลยนะคะ ดู อันนี้เขารอส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ
อันนี้อะไรเนาะ
อันนี้คือลูกค้าเขาจองหมดแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้มันรวยรายวัน อันนี้รวยรายวัน อันนี้อ่ะร้านนี้รวยกี่วันอ่ะ อันนี้ฮกหลงค่ะ ฮกหลงคืออะไร ใช่ค่ะ ร้านค้าอะไรเขาจะให้ เขาก็
อิมนะคะท่านผู้ชมค่ะ
สวยๆนั่นเลย
อันนี้เป็นกวนอิมค่ะท่านผู้ชม นี่ สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะดูดิ
ใกล้
สวยมากค่ะท่านผู้ชม
ๆ
นี่ดูดิ ดู
นี่อะไรอ่ะ
อืมสวยมาก
นี่แหละ
อืม
ฮก ฮกหรือฮก ฮก
สวยจริงๆ
ฮกคู่ ฮกคู่
อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์ของ
ก็เลยเอาไว้ข้างแม่หมดเลย
ชายชนนะคะเนี่ยสวยมากค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็ขายอยู่พันหนึ่งก็คิดแค่พันเดียว
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ของเขานะคะ ดูก่อน ต้นของเขาของเขาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ สวยมาก สวยไม่มีที่ติเลย เป็นแม่พันธุ์ของเขานะคะเนี่ย
เนี่ยต้นเนี้ยคืออักษรสวรรค์นะที่ชายชน
สวยมาก
เป็นต้นไม้ที่ดังอยู่ในตอนนี้ ตอนที่ขายเท่าไหร่อ่ะ ต้นใหญ่สุดสองหมื่นนางไหมเป็นผัวเมียกัน
<laughs> ท่านผู้ชมคะ อันนี้เขาชื่อเขาชื่อว่าอัปสรสวรรค์เป็นแม่ของชายชนนะคะ
เป็นแม่ชายชน
เป็นแม่ของชายชนเขาเริ่มแรกเลยเขาจะเป็นอันนี้นะคะ พอเขาผสมพันธุ์ออกมาแล้วก็จะเป็นชายชนอันนี้นะคะ ท่านผู้ชมดูดิ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ โอ้ สวยมาก สวยจริงๆ
ซื้อไปได้กำไรล้วนๆ
ดูดิ แวะมาซื้อได้เลยนะคะ ต้นไม้ราคาหลักร้อยนะคะ ไม่ถึงร้อยด้วยราคาหลักแปดสิบบาทนะคะ แวะแวะมาซื้อได้เลยค่ะท่านผู้ชม อยากได้แพงก็มีอยากได้ถูกก็มีนะคะ อืม
ค่ะจากคนที่
นี่เยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยแปดสิบบาทหมดเลยนะคะแม่ค้าเขาจะส่งไปสระแก้วนะคะ อันนี้ชายชลแปดพันห้านะคะ ท่านผู้ชม
นี่เหรอแปดพัน
นี่แปดพัน
แปดพันห้า
ห้าเหรอ
ห้าใช่
ใช่แปดพันห้านี้
แปดพันห้าพร้อมส่งเหรอคะเจ๊
ใช่ค่ะแปดพันห้าส่งฟรี
เอ่อแปดพันห้าส่งฟรีชายชลนะคะ สวยมากอันนี้ส่งไปสระแก้วนะคะ เนี่ยลูกค้าเขาจองแล้วนะคะ นี่อยากได้อยากได้มาดูได้
จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย
หลังจากเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปดูบอนสีกันมานะคะ ก็ได้มาสามต้นนะคะ ท่านผู้ชม นี่ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เนี่ยสวยมากค่ะท่านผู้ชม กระถางนี้แปดสิบบาทเองนะคะ ที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นี้ นี่ ก็คนไหนอยากได้นะคะ ตามที่บอกเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ว่าอยู่ ถนน ชัยพรวิถีนะคะ ก่อนถึงอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะ อยู่ทาง ขวามือนะคะนี่ตรงนี้เลย สวยมากค่ะ เจ้ากรุงไกเอเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ อันนี้ แล้วก็ได้มาอีกต้นหนึ่งนี่คือ อันนี้ ฮกหลงนะคะ เนี่ยเราได้มาเมื่อกี้นี้ อันนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชมคะ เรียกฮกหลง สวยค่ะท่านผู้ชมได้มาสามต้นนะคะเมื่อกี้ ด้วย ได้มาอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ฮกหลงเหมือนกันนะคะ อันนี้สวยมากค่ะ อันนี้อันนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ฮกหลงเหมือนกันค่ะ อันนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบ อันนี้ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ อันนี้แปดสิบบาทนะคะถางมาด้วยนะคะ ได้กระถางมาสิบใบ อันนี้ อันนี้ก็ได้มาสิบใบเหมือนกันนะคะ ได้กระถางมาพรุ่งนี้นะคะ เราจะแยกชำนะคะพรุ่งนี้จะว่าจะแยกชำนะคะ ก็ ว่าจะแยกชำว่ามันจะได้กี่ต้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คนไหนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราหน่อยนะคะสำหรับช่องขยันเที่ยวชาแนลของเรานะคะ ก็อย่าลืมถ้าอยากได้บอนสีนะคะ ราคาไม่แพงราคาราคาที่จับต้องได้นะคะ บอนสีราคาจับต้องได้ราคาหลักร้อยนะคะ หรือว่าแปดสิบบาทก็มีค่ะ แวะไปได้เลยนะคะ ตามที่ในคลิปเลยนะคะ ที่เราไป ไปถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็แวะไปดูนะคะ ไปดูได้ คนไหนชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คนไหนอยากได้บอนสีนะคะ ตามที่เราบอกในคลิปเลยนะคะ ไปหาซื้อได้เลยนะคะ อยู่ที่ถนนชัยพรวิถีก่อนถึงอ่างมาบประชันพัทยานะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ได้มาสามต้นสำหรับวันนี้นะคะสองร้อย ห้าสิบ ต้นละกระถางละสองร้อยห้าสิบอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะคะอันนี้แปดสิบบาทนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ห้าสิบบาทมะนาวไร้เม็ดเปลือกบางน้ำดีที่วันนี้ขายกัน ใหญ่ๆขายกัน บาทห้าสิบบาทสามสิบห้าสิบบาท